อันนี้เจาะทำที่แขวนต้นเคราฤาษีเพื่อห้อยหน้าบ้านนะครับ เก้าสิบสองเซนตรงกลางก็ สี่สิบห้า ห้าสี่สิบหก ทำอะไรทำให้มัน มี นี่สนิมไม่ขึ้นเนี่ยลวด ถ้าลวดธรรมดาสนิมขึ้นหมด หลังจากเราทำไม้ที่แขวน ต้นเคราฤาษีแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเป็นการแขวน นะครับ แขวน เจเอาดึงออกก่อนดีกว่ามันหมุนออกได้ อ่าหมุน มันมันไม่แข็งลวดนี้ไม่แข็ง นะครับนะแล้วก็ใส่สายแล้วก็ค่อยมัดทิ้ง นะครับอันนี้เป็นเคราฤาษีนะครับ เราจะแขวนไว้เพื่อขยายพันธุ์ มีเก้าอันนะเจ พอเปล่า คือมันแค่พันๆพออืม มันไม่เจ็บอย่าให้อย่าให้แน่นนะครับอย่าให้แน่น แค่หลวมๆพอเพราะนี่มันอยู่อยู่แล้ว อ่า โอเคนั่นประมาณนี้นะครับเนี่ยออกมา อันที่สองครับ ทำทีไปก็เว้นมา นี่เป็นต้นไม้เคราฤาษีนะครับ ก็จะขยายพันธุ์ นะฮะมันจะยาวออกมาหลังจากเรารดน้ำนะครับความเจริญเติบโต เราไม่รู้ว่าตรงไหนคือยอดตรงไหนคือ คือรากนะครับเพราะมองดูแล้วมันก็เป็นทั้งยอดทั้งราก นะครับ แต่ว่าจะมีการเจริญเติบโต ยาวลงมานะครับถ้าเรา ให้มันห้อยลงมาไม่ต้องรัดตรงผมมากให้ห้อยลงมานะครับ อืม มันพันไป จริงนะแขวนตรงนี้ เดี๋ยวให้ห้อย
มันจะหลุดไง
ไม่หลุดหรอกไม่หลุดคือแขวนแบบให้ห้อยอ่ะ
มันเดี๋ยวมันจะยาวลงมาเองนะ
ก็ยาวก็สวยดีแล้ว
ไม่ใช่แล้วมันจะขาดไงเห็นป่ะเพราะมันตรงที่มัน
ไม่ใช่ก็ตรงนี้ประมาณนี้
ก็จะให้ห้อยอย่างนี้
เออ ก็ห้อย
มัดยังไง
มัดได้หมดแล้วครับ ในยงว่างก็ทำนะครับในก็เพื่อขยายพันธุ์จะได้ไม่ต้องซื้อ นะครับ ครับนี่เป็นเคราฤาษีนะครับ เป็น ต้นไม้พันธุ์เลื้อยนะครับ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือต้นเคราฤาษีเนี่ยนะครับจะ ไม่รู้ว่าตรงไหนคือรากนะครับตรงไหนคือใบ ก็หมายความว่าทั้งรากทั้งใบนี่น่าจะใช้หน้าที่เดียวกันคือคือดูดซับ อาหารนะครับน้ำ แยกเป็นสองอัน ตรงกลางนี่อันนี้ ครับตอนนี้ก็กำลัง พันกับลวดอยู่นะครับ อันนี้เป็นลวดจากที่เขาทำต้นไม้ ครับต่อไปเราก็จะไปแขวนนะครับ อ่าแขวนก็จะดูสวยงาม ยกขึ้นเลยครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ใส่เดี๋ยว เดี๋ยวก็ยัดใส่ตรงนี้ ไปแขวนก่อน
แขวนยังไงล่ะ
ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ แขวน ต้นเคราฤาษีใหม่นะคะ เพราะว่าอันเดิมก็จะเป็นกระจุกกระจุก เราก็เลยทำแผงให้เขาใหม่นะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เจเจคงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจเจฝากกดติดตามช่องเจเจมาแล้วและทีมงานเครือข่ายมาแล้วทุกท่านด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเจเจต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ